Evet, sen hiç görmedin mi?
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีนะคะ บ้านไร่ตุรกี in Thailand วันนี้นะคะเฟิร์นตื่น7โมงเช้านะคะเตรียมตัวจะไปทานอาหารเช้าที่โรงแรม เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าอาหารของโรงแรมมีอะไรบ้างค่ะ That one noodle, this one Indian. As you like. <laughs>
Tamam. Çok oldu.
รอบจากเป่าเสื้อ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ใน ออนเซ็นนะคะออนเซ็นของโรงแรม แต่ว่าออนเซ็นที่เนี่ยเขาจะแยกหญิงแยกชาย แล้วก็คือมันจะเป็นออนเซ็นแบบญี่ปุ่น แล้วก็เราจะต้องถอดหมดนะคะ แต่ว่า ขอพี่เขาแล้วว่าเราจะ รวมกันนะคะลงน้ำรวมกันจะขอแบบใส่ เป็นชุดว่ายน้ำแล้วก็ผู้ชายจะใส่กางเกงว่ายน้ำเพื่อที่จะไม่ให้อนาจารเกินไปนะคะ ก็พี่เขาก็น่ารักมากทางโรงแรมก็อนุญาตนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ซาวน่า ตรงนี้น่าจะเป็นซาวน่า โอ้ เป็นห้อง steam นะคะ
เดินเข้ามาด้านในนะคะ เราก็จะเห็นกับ ที่อาบน้ำนะคะ เราจะต้องอาบน้ำก่อนที่จะลงสระแล้วก็สระที่เห็นนี่ก็คือเป็นบ่อออนเซ็นนะคะนำเข้าจากญี่ปุ่น ได้ข่าวมาว่าบ่อนี้นะคะ มีราคาถึง 1 ล้านบาทนะคะ ก็ทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นฟองละเอียดสีขาวๆ ฟองน้ำนมนะคะ ฟองที่เห็นเนี่ยนะคะ มันก็จะช่วยทำให้ร่างกายนะคะ ผ่อนคลาย แล้วก็ทำให้หายปวดเมื่อยร่างกาย แล้วก็ช่วยขจัดสิ่งสกปรกบนผิวเราได้ด้วยนะคะทำให้ผิวนุ่มค่ะ
You have to explain to us what is this? So what is this, for example?
I think before you have to clean your body.
Shower.
Yeah.
Ha. Şu nerede var here?
Yeah.
Burada. Ha.
มาไม่ทำให้มาด้วย
And mix bu ne?
โอเค
Everybody. Ha.
มา
Ha. Ya, tamam. Hı. Oo.
นะ
Ha. Ha.
โอ้โห
Biraz sonra tamam.
น้องกลายเป็นปุ๋ยไปแล้วลูก
Tamam.
No, not enough.
Evet, doğru. Aslında ben bundan, belki bundan getirsene bana. Şampuan bu kadar. Niye açtın?
Şampuan var lan kafada bir sürü şampuan var.
Tamam.
İyi iyi yıka.
Getir şuradan içe.
Şampu şampu var. Abi sen niye bu kadar şampuan?
แชมพูแชมพู
Şampuan üstün var.
Ya, you who put shampoo in my head like this ya? Allah Allah. You put one little shampoo. Allah. Otur otur. Sıcak. Evet, kafama vurma, vurma, vurmadan gel, yavaş gel. Tamam. Bu ne işe yarıyor?
Not เป็น stay long time inside.
Yes, kardeşim benim.
Gel komutan, komutan gel. Gel. Soğuk su gel. Gel komutan. Kadar kurumuş. Allah. Ha. Tamam. Evet. Ha, Okan.
เป็นไงลูก แม่ชอบไหมครับ
อยากลองน้ำมันนู้นด้วย
น้ำมันไหนลูก
น้ำแบบอันนู้นนะ ไม่เอาอยากว่ายน้ำเองอะ
Ha, tamam gel.
Gel.
Tamam ben yürürüm buradan. Nereden biliyorsun yüzme?
Yürü.
Hadi yüz bakalım gel. Hadi yüz bakalım bir hadi.
Hadi yüz bakalım.
Hani yüzdün mü?
Yüzemedim.
Burası bak ne kadar bak. Bak ne kadar
I can swim.
şey. He said he know how to swim.
Hadi yüz bakalım, yüz bir dakika. Bir daha yüz bakalım.
Hadi yüz bakalım al.
Hadi. 1, 2, 1, 2, 3.
Hadi yüz.
Hadi.
Hadi yüz.
Hadi git.
Hayda. Evet. Everyone enjoy or what?
Yes, very nice.
Okay.
Good bubble.
ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังจะพาทุกคนไป
Oradan şey. Pineapple tree.
ไร่สับปะรดศรีราชานะคะ
เฟิร์นไม่เคยมานะคะทุกคน แล้วก็ เราก็เปิดหา Google เปิด Google แล้วเราก็ตาม GPS ไปเลยไปดูว่าเราจะไปเจอไร่ไหนค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเรียวและสดมากเลย
ค่ะเราถึงแล้วนะคะ ไร่สับปะรด เขาเพิ่งเปิดนะคะ เพราะว่าปิดโควิดนี่ พา หนุ่มตุรกีมาดูสับปะรดแล้ว
This is pineapple.
Yes อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ชื่อร้านอะไรคะชื่อร้าน
ลุงนางค่ะ
ลุงนาง
ค่ะ
Gördün mü? Komutan ananası gördün mü?
<laughs>
Burası ananas bahçesi. Vay be. This one not ready. Ha.
Ocak
Topladılar ya da. Tam orta mı oluyor böyle?
olmadı.
Ortasına çıkıyor.
Evet, o sen hiç görmedin mi?
Yok.
<laughs> อันนี้ก็เป็นไร่เล็กๆนะคะสำหรับปลูก อันนี้ก็จะมีผลไม้นะคะ อันนั้นน่าจะเป็นส้มโอ That one I think pomelo.
Jeans ชอง ไหม บุสุลุ ร้อนๆชื่นใจมาก สับปะรดศรีราชาที่แท้ทรูจะต้องมีความ เนื้อใสนะคะ เนื้อมันจะใสๆแล้วมันจะฉ่ำน้ำมากแล้วเวลาแช่เย็นอ่ะมันจะชื่นใจมาก
Nasıl komutan? Tadı neye benziyor?
Çok güzel meyve.
Tadı neye benziyor?
Kayısı, erik, portakal, limon.
Kanka sence neye benziyor?
Tadı ananasa benziyor.
<laughs> Bence de. Evet, bence de tadı ananasa benziyor komutan.
Ama güzel.
Hava sıcak çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Süper vallahi.
Ben normalde hiç sevmem biliyor musun? Hiç yemem normalde ama bu hayır. Bunun tadı farklı.
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ หาดบางแสนตอนกลางคืนนะคะ เป็นครั้งแรกมันจะมีของกินนะคะเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราจะดูว่าแบบ จะให้หนุ่มๆมาลองอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โอ้ยของกินเพียบเลย โอ้ของกินเยอะมาก
อะไรนะครับอยากซื้อบอลลูนไฟ
อยากซื้อบอลลูนไฟ
Nasıl sistemi beğendin mi? Millet oturmuş kaldırıma. Türkiye'de otururlar mı böyle?
Şimdi. Ama medeniyet bu işte.
Ne?
Medeniyetin
İnsanlar istediği yerde oturuyor.
Evet.
Kimse kimseye saygısızlık yok. Değil mi?
Aynen öyle.
Heh.
Aynen öyle.
Bak. Everyone enjoy with friends.
Bu.
In Turkey you cannot sit. Hemen zabıta come. Zabıta o polis. Ama no cannot. This
สลัด
salad. Ha.
Spicy salad.
Salad.
Kalamar yumurtası.
Ha?
Kalamar yumurtası.
Allah Allah. Kalamar yumurtası.
Yiyelim mi?
Ha.
โอ้ โอ้
Hello, สวัสดีครับ My favorite. <laughs>
แมลงทอดค่ะ ขายไงคะ
เริ่มต้นอย่างละ50ครับ ถ้าสองอย่างรวมกัน60 บาท
นะ งงงงน้องงง
Gel buraya gel buraya gel. Burası daha güzel. Dur araba geliyor.
เอาไหม
อ่ะ
เปล่า เอาไหม
น้ำมันใหม่ด้วย เออ น้ำมันใหม่ด้วย ไม่มีน้ำมันดำนะคะ นี่ใส่ใบกะเพราด้วย ดับกลิ่น ใบเตย
Worm. Ha, worm. This is what worm?
เออ
Is it for?
เซล Taze.
กินอะไรไม่ร้อน
Ne?
ร้อนไม่ร้อนให้ไม่เอา
โอ้ ลบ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 
Iniyor.
Komple osuruyor.
Dur, bir de şundan dur.
อันนี้อะไร ตะกแตน
เออ
Çekirge.
Heh, bu çekirge komutan.
Çekirge.
Çekirgeyi salın ben.
Mert de istiyor Mert.
แม่ çekirge ye çekirge.
Nasıl komutan?
โอ้ยลุงกินไม่หยุด
Ha.
โง่
Allah.
Fil gibi. Çekirge.
Çekirge.
Okan istiyor oğlum. Okan'a versene. Şey, Mert istiyor Mert.
แม่แม่bekliyor.
Bekliyor.
Matt waiting you.
Oğlum elini.
อร่อยเปล่าอร่อยเปล่า
ร้อนเอาเป่าก่อนเป่าก่อนเป่าก่อนเอาเป่าก่อนนะ
ร้อนไม่ร้อน
อันนี้ตัวอะไรคะอันนี้ตัวอะไรคะ
อ๋อจิ้งหรีด
จิ้งหรีด อร่อยไหมลูกอร่อยไหมลูกโอ้ย like อ่ะ like ป่ะ like ไปไป
Thank you.
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
İstiyor, istiyor bak Aycan.
Yürü.
มึกตกบ้า ตกบ้า มึกอะไร กิน
หรือซาซิมิ ซาซิมิ
Sashimi.
โอ้
ซาซิมิตัวใหญ่250ตัวเล็ก200ครับ วัน
When no <laughs> when I eat just
โอ้ย
I like barbecue, okay, but I don't know. <laughs> Barbecue good, <laughs> the mellow. <laughs> Yes, I think okay. <laughs> I hope. Thank you very much.
นี่ถ่ายดู
ทำไมของครับ
โดน spoil อีกแล้ว เอาจนได้
Onun yerine başka bir şey alsa daha iyi, o ne?
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ถึง นี่ ถึงโรงแรมแล้วค่ะ เดินเข้าไปนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่ห้องกันแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรต่อไปนะคะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามว่า จะพาหนุ่มๆไปเที่ยวไหนไม่ใช่ เราหนุ่มๆจะพาเราไปเที่ยวที่ไหน ก็เดี๋ยวติดตามบ้านไร่ตุรกี in Thailand ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเฟิร์นขอลาไปก่อนไปนอนแล้วค่ะทุกคนอาบน้ำนอนแล้วนะคะ ถ้าทุกคนชอบก็ขอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าของบ้านไร่ตุรกีนะสำหรับวันนี้เฟิร์นขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย.